อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดทุกๆอย่างให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมคลิปกันเลย ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมมาเฟียเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Free Fire ที่กำลังปิดอัปเดตนะตอนนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นภาพแหวนคู่รักนะครับ ก็จะเปิดขายในตัวเกม Free Fire เนาะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับจะเอาเข้ามาในระบบใหม่เนาะ เดี๋ยวไปดูคู่รักเนาะ นี่ก็จะเป็นเปลี่ยนเพื่อนให้เป็นคนรู้จักเป็นระบบแต่งงานใหม่ที่แบบเอาไว้ขิงให้พวกคนไม่มีแฟนเนาะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวใครที่มีแฟนก็อย่าอย่าลืมแบบมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะ ผมมีแฟนแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ ขิงกันหน่อย ก็เป็นกิจกรรมล็อกอินเนาะ อันนี้ก็ให้ล็อกอินล่วงหน้าก็จะได้ตั๋ว Diamond Royale สามใบ แล้วก็บัตรปืนสองใบเนาะ วันที่สี่ถึงวันที่แปด ส่วนใครที่ไม่ได้ล็อกอินล่วงหน้าก็จะได้เป็นบัตรปืนหนึ่งใบ ตั๋ว Diamond สองใบนะครับ แต่ผมว่าให้เข้าไปล็อกอินดีกว่าเนาะ จะได้คุ้มกว่าของฟรี เดี๋ยวไปชมคลิปที่เกี่ยวกับอัปเดต Free Fire นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตัวอย่าง
หรอ
ก็ตรงนี้ก็รับชมคลิปไปก่อนนะครับท่านผู้ชม
ที่นี่มันอะไรกัน สวัสดีชาว Free Fire ขอต้อนรับสู่ซีซั่นสอง เคลลี่กลับมาแล้ว เปิดศักราชด้วย อี พี ฉลองปีใหม่ จัดเต็มอัปเดตสุดเก๋ไก๋ และยิ่งใหญ่กับโหมดฟรีสไตล์โฉมใหม่หมดจดจ้ะ
ก็จะมีโหมดฟรีสไตล์เข้าใหม่นะครับ ก็จะแบบว่า
เกาะนี้ทั้งดูดีทั้งใหญ่โตขึ้นเลยนะเนี่ย
สวยงามอ่ะอืม มีชิงช้าสวรรค์แล้วก็โหมดขับรถเนาะ
สนามแข่งรถเต็มรูปแบบมาแล้ว
นี่นี่นี่ทีเด็ดเลย
สนุกกับความเร็วอันน่าตื่นเต้นไปพร้อมกับเพื่อนๆ
ก็ เวลาใครว่างก็เข้าเข้ามาขับรถเล่นนะครับ
พวกเรารอราชาขาซิ่งอย่างคุณอยู่นะ
อืม หรือจะมาหาคู่ก็ได้ครับ
นอกจากนี้สนามยิงปืนยังได้รับการปรับให้แผ่นเป้าตอบสนองดีขึ้น
<laughs> นี่ก็จะเป็นแบบ อ่าเดี๋ยวรับชมตามคลิปนะ เดี๋ยวผมก็จะพากเป็นบางส่วนเนาะ
หอเกียรติยศ e-สปอร์ตจะถูกสร้างขึ้นข้างโซนโซเชียล คุณจะได้ใกล้ชิดกับทีมโปรดและผู้เล่นมือโปร เพลิดเพลินไปกับความ top form ของพวกเขาเมื่อคุณสร้างสถิติในเกม เอาจริง ฉันแอบคิดถึงโมโคอยู่นะ โอเค โอเค <laughs> ก็เราสนิทกันจนเหมือนคู่แต่งงานเลยนี่ ไม่ใช่เหรอ ตอนนี้คุณก็มีคู่แต่งงานให้ตัวเองได้นะ
และตรงนี้ก็จะเป็นโหมดแต่งงานนะ
ระบบแต่งงานจะทำให้ผู้เล่นได้ใกล้ชิดกับคู่รักมากยิ่งขึ้นเมื่อเล่นเกมและทำกิจกรรมด้วยกัน
ที่ผม บอกไปต้นคลิปเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็รับชมตามคลิปเลย
มิเตอร์คู่รักก็จะเพิ่มขึ้น
ว่าสามารถเพิ่มคะแนนคู่รักได้ยังไงเนาะ
จะมีรางวัลพิเศษเพิ่มให้อีกเร็วๆนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ฟีเจอร์แบบไหน ก็บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ นอกจากนี้ผู้เล่นยังจะมีป้ายชื่อของตัวเองด้วย อะไรแบบนี้น่ะ ซึ่งแสดงอยู่ในหน้าโปรไฟล์ของคุณ และที่มาพร้อมกันก็คือ Battle Tag
ก็ อัปเดตตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเกียรติยศเนาะ
ซึ่งได้มาจากผลงานของคุณในแต่ละแมตช์นี่คือตราเกียรติยศของคุณ
ก็ผมชอบมากเลยตัวนี้นี่
และคุณยังไปที่โปรไฟล์ของผู้เล่นคนอื่นเพื่อดูอันดับสไตล์การเล่นและ
เป็นแบบ มันเท่ดีอะทุกคนเออจะให้พูดไง
Battle Tag ของพวกเขาได้ด้วย
ก็อย่าลืมมาเล่น Free Fire กันด้วยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็
พูดถึงเรื่องคู่หูแล้วจะมีกลไกการชุบชีวิตแบบใหม่มาใช้ใน
ต้อนรับเสมอนะครับ
Battle Royale หลังจากทำภารกิจเสร็จชุดหนึ่งแล้ว จะสามารถชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมที่ตายกลับมาสู้ได้ แต่เตือนไว้ก่อนนะ มันท้าทายมากๆ พวกคุณขอมาเราก็จัดให้ นักพัฒนาทราบถึงความต้องการของพวกเราที่อยากให้อาวุธใน สี่ วี สี่ หลากหลายขึ้น ดังนั้นอาวุธสุดฮิตจะถูกจัดออกมาเป็นหลายๆเซตพร้อมสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เมื่อคุณเล่นหลายเกมขึ้น ยิ่งมีตัวเลือกมาก คุณก็มีสิทธิชนะมากขึ้น และก่อนจะจากไป เรามาดูการปรับสมดุลอาวุธในแพทนี้กันแบบเร็วๆกันเถอะ และทั้งหมดนี้ก็คือ What's Up Free Fire ซีซั่นสอง เราติดตามตอนต่อไปได้เลย
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็อัปเดตข่าวสารก็จะมีประมาณนี้เนาะก็หรือจะมีเพิ่มอีกก็รอติดตามชมในเกมเลยนะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ บ๊ายบาย